เช้าอีกวันหนึ่ง ในสวนเล็กๆ ของครอบครัว พ่อเก็บผลไม้ แม่จัดของ ลูกช่วยยกเข่ง ทุกวันของพวกเขาเริ่มจากแรงกายและแรงใจ เพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้น
วันนี้พวกเขาตัดสินใจเข้าเมือง ตั้งใจจะไปเลือกอุปกรณ์ใหม่ เพราะเข่งเก่าเริ่มกรอบแตก และลังที่ใช้อยู่ไม่แข็งแรงเหมือนก่อน
เมื่อมาถึงห้าง พวกเขารู้สึกตื่นตาตื่นใจ ไม่คิดว่าสินค้าการเกษตรจะมีให้เลือกมากมาย และดูดีขนาดนี้
ของดีแบบนี้เหมาะกับสวนเรานะ สินค้าพลาสติกจาก Perfect Worlds ผลิตจากพลาสติกเกรดพรีเมียม แข็งแรงและทนแดดทนฝน
และนี่คือลังผลไม้ เหมาะกับผลไม้หนักๆ ส่วนแบบเข่งเหมาะกับจัดเก็บทั่วไป และทั้งหมดผลิตในไทย 100%
พวกเขาเลือกเข่งหลายใบ ลังผลไม้หลายขนาด เพราะรู้ว่านี่คือการลงทุนในของดีที่จะอยู่กับสวนของเขาไปอีกนาน รอยยิ้มเล็กๆ ของคนทำงานในห้าง กับรอยยิ้มของชาวสวนที่ได้ของดี มันคือภาพเล็กๆ ของความสุขไทยที่แท้จริง
เมื่อกลับมาถึงสวน เข่งใหม่อยู่ในมือพวกเขา ใช้งานสะดวก แข็งแรงกว่าเดิม สีสดใสเหมือนวันแรกที่ซื้อ
ของดีไม่จำเป็นต้องมาจากไกล แค่ทำด้วยใจ เพื่อคนไทยทุกคน Perfect Worlds ผลิตภัณฑ์พลาสติกเกรดพรีเมียม ผลิตในไทย 100%เพื่อทุกครอบครัวที่ทำงานด้วยหัวใจ
เข่งและลังผลไม้ของ Perfect World ผลิตจากพลาสติกเกรดพรีเมียม ซึ่งมีความเหนียวแน่นสูง ไม่กรอบแตกง่าย แม้เจอแดดแรงหรือฝนชื้น พลาสติกชนิดนี้มีสารป้องกันรังสี UV ทำให้สีไม่ซีดเร็ว และใช้ได้นาน เหมาะสำหรับงานเกษตรกลางแจ้งโดยเฉพาะ
ลังหูเหล็กออกแบบสำหรับผลไม้หนัก เช่น ส้ม มะม่วง ส่วนลังไม่มีหูเหล็ก เหมาะสำหรับบรรจุของเบา เช่น ลำไย หรือผัก หูเหล็กช่วยกระจายน้ำหนักขณะยก ลดโอกาสหักขอบ ส่วนแบบไม่มีหูเหล็ก มีข้อดีคือซ้อนง่าย ประหยัดพื้นที่จัดเก็บ
เพียงล้างด้วยน้ำสะอาดหลังใช้งาน และเก็บในที่ร่ม ลังจะอยู่ได้นานเป็นปีๆ โดยไม่เปลี่ยนสีหรือกรอบแตก ทุกใบผลิตในโรงงานไทย ควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอน และจัดส่งได้รวดเร็วทั่วประเทศ
อยากได้อะไร พลาสติกเราจัดให้ Perfect Worlds มีทุกอย่างใช้ง่ายสบายใจและทำต้นไม้ทั้งน้ำแกงกับใส่เพียงครบครันเธอขึ้นใช้ในบ้านเราก็มีให้เลือกมาก